พวกเขาไม่มีเครื่องบินทิ้งระเบิด ไม่มีเรือบรรทุกเครื่องบิน ไม่มีเงินพันล้าน ไม่มีดาวเทียม ไม่มีมหาอำนาจคอยหนุนหลัง แต่พวกเขาครับสู้จนมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาต้องถอยทัพกลับบ้าน สงครามเวียดนามครับคือหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ที่โลกไม่เคยลืม และทำไมครับเวียดนามถึงกลายเป็นผู้ชนะสงครามครั้งนี้ได้ สวัสดีครับหมอบิมนะครับจากช่อง TheDocDiary ครับ กลับสู่รายการ The D Podcast กันอีกแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับก็อาจจะใกล้เคียงกับเรื่องราวในตอนที่แล้วนะครับ เพราะว่าตอนที่แล้วเนี่ยได้เล่าเรื่องราวขององค์จักรพรรดิองค์สุดท้ายของเวียดนามไปนะครับ ว่าพระองค์เนี่ยได้มีชีวิตแบบไหนนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับเราก็จะเห็นว่าในเรื่องราวของพระองค์เนี่ยเวียดนามเองครับก็ได้มีการแตกแยกออกเป็นสองฝ่าย และในวันนี้ครับอยากจะมาเล่าให้ทุกท่านฟังต่อครับว่าเวียดนามที่แตกออกเป็นสองฝ่ายเนี่ยเขาไม่ได้แตกกันแค่เฉยๆนะเขาแตกกันแล้วมันเกิดสงครามระหว่างกันกลายเป็นสงครามกลางเมืองอีกด้วยครับและสงครามครั้งนั้นนะครับต้องบอกเลยครับว่าเป็นสงครามที่คนเวียดนามหรือแม้แต่คนทั่วโลกเนี่ยจะต้องไม่มีทางลืมมันไปได้อย่างแน่นอนเลยครับ หลังสงครามโลกครั้งที่สองนะครับโลกของเราไม่ได้สงบสุขอย่างที่หลายๆคนคาดหวังครับแต่ว่ากลับเข้าสู่ยุคแห่งความเย็นยะเยือกครับโดยอุดมการณ์สองขั้วคือคอมมิวนิสต์และทุนนิยมที่ต่างแข่งกันครับเพื่อพยายามแผ่อิทธิพลไปทั่วโลกหนึ่งในสนามรบที่สำคัญในนั้นครับคือประเทศเวียดนามประเทศที่ดูเหมือนจะเล็กนะครับในแผนที่แต่กลายเป็นศูนย์กลางของแรงดึงจากมหาอำนาจระดับโลกเลยครับไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาสหภาพโซเวียตหรือจีนในสงครามครั้งนี้นะครับอย่างฝ่ายคอมมิวนิสต์เองเนี่ยก็จะนำโดยสหภาพโซเวียตและจีนครับโดยเน้นแนวคิดรัฐที่จะมีการรวมศูนย์ไว้เป็นหนึ่งเดียวไม่มีชนชั้นครับแล้วก็จะควบคุมทรัพยากรของชาติเนี่ยไว้ในมือของรัฐบาลขณะเดียวกันครับของค่ายทุนนิยมเองก็จะนำโดยสหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็เหล่าพันธมิตรจากชาติตะวันตกในยุโรปครับจะเน้นในเรื่องของเสรีภาพทางเศรษฐกิจการเลือกตั้งและตลาดเสรีจะบอกเลยครับว่าจริงๆสงครามเย็นเนี่ยบางคนบอกว่าอุ๊ยมันรบกันในที่หนาวหรือเปล่านะครับจริงๆคำว่าสงครามเย็นนะครับต้องบอกเลยความหมายของมันก็คือมันไม่ใช่การรบโดยตรงครับแต่มันเป็นการแข่งขันกันระหว่างการใช้อาวุธวิทยาศาสตร์และที่สำคัญครับในแง่ของสงครามตัวแทนถ้าเกิดประเทศไหนที่มีปัญหาเรื่องสงครามขึ้นในประเทศตัวเองทางสองค่ายเนี่ยแหละครับก็จะพยายามเข้าไปแทรกแซงมันก็เลยเกิดเป็นสงครามตัวแทนเกิดขึ้นนั่นเองซึ่งก็เป็นอย่างที่เรากำลังพูดกันนะครับว่าเวียดนามเนี่ยถือได้ว่าเข้ามาอยู่ในวังวนของสงครามนี้ครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเวียดนามถูกแบ่งออกเป็นสองฝ่ายครับคือฝ่ายเหนือกับฝ่ายใต้ฝ่ายเหนือเองนะครับก็จะมีโฮจิมินห์เนี่ยเป็นผู้นำโดยได้รับการสนับสนุนจากจีนและโซเวียตครับซึ่งพวกเขาเนี่ยก็คือชาติคอมมิวนิสต์นั่นเองขณะที่ฝ่ายใต้นะครับก็จะมีรัฐบาลเวียดนามที่ถูกหนุนหลังโดยสหรัฐอเมริกาการที่สหรัฐอเมริกานะครับเข้ามาหนุนหลังฝ่ายใต้เนี่ยไม่ใช่ว่าอุ๊ยรักกันหรืออะไรหรอกครับแต่เพื่อเป็นการสกัดกั้นคอมมิวนิสต์ครับเพื่อไม่ให้ลุกลามไปทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ภายใต้ตามหลักทฤษฎีโดมิโน คำว่าทฤษฎีโดมิโนนะครับก็อย่างที่บอกไปในคลิปที่แล้วครับ ทางสหรัฐอเมริกาครับเชื่อว่าหากเวียดนามทั้งประเทศครับกลายเป็นคอมมิวนิสต์แล้ว ประเทศเพื่อนบ้านครับไม่ว่าจะเป็นลาวกัมพูชาหรืออินโดนีเซียหรือไทยเนี่ยก็อาจจะล้มกลายเป็นคอมมิวนิสต์ตามไปได้ อ่ะฟังมาถึงตรงนี้นะครับ หลายคนอาจจะสงสัยใช่ไหมล่ะครับ ว่าประเทศอย่างเวียดนามเนี่ยที่เคยรวมกันเป็นหนึ่งเดียวทำไมล่ะครับถึงกลับกลายเป็นสองฝ่ายที่มารบกันเองแบบนี้ คำตอบนะครับเราก็ต้องย้อนกลับไปก่อนตั้งแต่ยุคหลังสงครามโลกครั้งที่สองครับ เมื่อช่วงที่เวียดนามเนี่ยพยายามปลดแอกตัวเองนะจากอาณานิคมฝรั่งเศส แต่ผลลัพธ์ครับมันกลับกลายเป็นการแบ่งประเทศจากสงครามอินโดจีน เพราะว่าทางฝรั่งเศสครับก็ไม่ยอมรับเอกราชของเวียดนาม สุดท้ายครับเพื่อเป็นการยุติสงครามก็ได้มีการตกลงให้มีเส้นแบ่งเวียดนามเนี่ยชั่วคราว โดยใช้เส้นขนานที่ สิบเจ็ด ครับแบ่งเวียดนามเหนือเป็นรัฐคอมมิวนิสต์และเวียดนามใต้นำโดยรัฐบาลที่สนับสนุนจากสหรัฐอเมริกาครับโดยทั้งสองนะครับมีข้อตกลงว่าจะมีการจัดการเลือกตั้งเพื่อรวมชาติเนี่ยในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก อีกทีนึง แต่สุดท้ายครับมันก็เป็นเพียงแค่ลมปาก เพราะมันไม่ได้ถูกจัดขึ้น และนั่นแหละครับมันเลยกลายเป็นจุดขัดแย้งที่จะปะทุเป็นสงครามเวียดนามขึ้นต่อไปเพราะไม่สามารถรวมชาติเวียดนามได้นะครับ ทีนี้คำถามมันก็เลยเกิดขึ้นมาว่ามันเกิดจากอะไรล่ะครับ ต้องบอกก่อนนะครับ เวียดนามใต้ตอนนั้นเนี่ยเขาเป็นชาติเสรีครับ มีประชาธิปไตยอยู่ เขาก็มองว่าเวียดนามเหนือเนี่ยเป็นคอมมิวนิสต์ แล้วก็กลัวหรือเกรงว่าถ้ารวมชาติกันไปแล้วครับ ก็มีความเป็นไปได้สูงมากเลยที่โฮจิมินห์เนี่ยจะชนะการเลือกตั้ง เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่มีความนิยมในทั่วประเทศเนี่ยสูงมาก ประกอบกับพี่ใหญ่ๆตอนนั้นนะครับ อย่างสหรัฐอเมริกาเองก็สนับสนุนให้เกิดการปฏิเสธครับเพราะก็ไม่ต้องการให้เวียดนามเนี่ยต้องตกไปอยู่ในมือของคอมมิวนิสต์นั่นเอง ทีนี้ครับเมื่อรวมชาติกันอย่างสันติไม่ได้นะครับ เวียดนามเหนือก็บอกเอ้ยไม่เอาไม่พอใจครับ ก็เลยตัดสินใจถ้าคุยกันดีๆไม่ได้เราก็ต้องใช้กำลังแล้วล่ะครับ เวียดนามเหนือเองครับก็เริ่มใช้วิธีกองโจรแทนครับซึ่งก็เป็นการสนับสนุนการตั้งแนวร่วมปลดปล่อยแห่งชาตินะครับหรือที่เรียกว่าเวียดกงครับเป้าหมายเนี่ยเพื่อโค่นล้มรัฐบาลเวียดนามใต้ด้วยพลังของประชาชนให้จงได้ครับชาวเวียดกงนะครับจึงเริ่มโจมตีสถานที่ราชการฐานทัพรวมถึงลอบสังหารเจ้าหน้าที่เวียดนามใต้ระดับสูงด้วยเมื่อเข้าสู่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเรือ ยู เอส เอส Maddox นะครับของสหรัฐอเมริกาเนี่ยรายงานว่าโดนเรือรบของฝ่ายเวียดนามเหนือเนี่ยโจมตี ผลที่ตามมาครับทำให้ประธานาธิบดีลินดอนจอห์นสันเนี่ยใช้เหตุผลนี้ครับผลักดัน Gulf of Tonkin Resolution โดยให้อำนาจพิเศษในการส่งทหารเข้าสู่เวียดนาม อย่างไรก็ตามนะครับก็มีนักวิชาการหลายท่านเนี่ยตั้งข้อสังเกตครับว่าหลักฐานของเหตุการณ์นี้มันอาจจะมีข้อกังขาว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นจริงนะในแบบที่สื่อเนี่ยได้ทำการเสนอครับอาจเป็นสิ่งที่สหรัฐเนี่ยใช้เป็นข้ออ้างครับเพื่อเปิดฉากบุกโจมตีก่อนก็เป็นได้ในช่วงเดือนมีนาคมปี หนึ่งพัน พันเก้าร้อยหกสิบห้า ครับสหรัฐเองก็เริ่มส่งทหารกว่า สองแสน นายเข้าร่วมรบในเวียดนามทำให้กลายเป็นสงครามอย่างเต็มตัวโดยมีเป้าหมายคือเพื่อสกัดการขยายตัวของคอมมิวนิสต์และป้องกันการยึดครองพื้นที่ของเวียดนามใต้เวียดนามครับจึงกลายเป็นสนามรบอย่างแท้จริงทั้งระเบิดป่าไม้ก็ถูกทำลายด้วยสารเคมีและพลเรือนก็ยังต้องบาดเจ็บล้มตายนับล้าน เวียดกงนะครับคือกองทัพคอมมิวนิสต์ครับที่แฝงตัวอยู่ในเวียดนามใต้แต่ได้รับการสนับสนุนจากทางเวียดนามเหนือครับเวียดกงนะครับไม่ใช่กองทัพแบบปกติครับพวกเขาไม่มีเครื่องแบบไม่มีแนวรบที่ชัดเจนแต่จะมีการแฝงตัวเป็นชาวนาเป็นคนงานหรือแม้แต่เป็นนักเรียนครับจุดเด่นของเวียดกงเลยนะครับคือพวกเขาเนี่ยจะทำสงครามกันแบบกองโจรครับเขาจะหลบซ่อนตัวเนี่ยอยู่ในป่าแล้วก็อุโมงค์ใต้ดินครับจะมีการใช้พวกกับดักไม้ไผ่ครับทุ่นระเบิดโฮมเมดเน้นการโจมตีแล้วหนีไม่ประทะโดยตรงโดยจะใช้กลุ่มชาวบ้านนะครับเป็นแนวร่วมแต่บางครั้งเนี่ยก็อาจจะมีการบีบบังคับให้ช่วยเหลือครับสถานที่ที่ได้ชื่อว่าเป็นที่หลบซ่อนนะครับชั้นดีของชาวเวียดกงเลยเนี่ยก็คืออุโมงค์ที่มีชื่อว่ากูจีครับซึ่งตั้งอยู่ในเขตกูจีนอกกรุงโฮจิมินห์หรือว่ากรุงไซ่ง่อนในตอนนั้นนะครับถือได้ว่าเป็นเครือข่ายอุโมงค์ที่ยาวรวมกันเนี่ยกว่า สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรเลยนะครับลึกประมาณ สามถึงสิบ เมตรแบ่งออกเป็นชั้นต่างๆครับได้ถึง สาม ระดับเลยนะครับบริเวณอุโมงค์นี้นะครับได้ถูกใช้เป็นศูนย์บัญชาการใต้ดินของชาวเวียดกงในภาคใต้ครับเรียกได้ว่าเป็นกองกำลังใต้ดินที่แท้ทรูเลยนะครับด้วยความที่อุโมงค์นี้นะครับมันอยู่ใต้ดินครับมันก็เลยทำให้กองทัพของเวียดกงเนี่ยสามารถใช้ยุทธวิธีโจมตีแล้วหายไปในดินเนี่ยโดยใช้ระบบอุโมงค์นี้แหละครับ ขณะเดียวกันนะครับหากเราพูดถึงสหรัฐอเมริกาแน่นอนครับพวกเขาคือมหาอำนาจของโลกใบนี้พวกเขามีกองทัพที่เหนือกว่าอย่างมากเลยครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินรบเฮลิคอปเตอร์อาวุธอัตโนมัติที่ทันสมัยหรือแม้แต่สารเคมีนะครับอย่างสารนาปาล์มเป็นสารผสมครับที่ทำให้เกิดเพลิงไหม้ได้แล้วก็ Agent Orange หรือที่ภาษาไทยนะครับเรียกว่าฝนเหลืองโดยที่กองทัพสหรัฐนะครับก็จะใช้สารเคมีนี้นะครับหรือตัวฝนเหลืองเนี่ยเพื่อใช้ในการทำลายใบไม้เพื่อเปิดป่าให้โล่งครับจะได้สามารถตามจับกลุ่มกองโจรเวียดกงให้จงได้แต่ปัญหานะครับก็คืออเมริกาเองเนี่ยกลับไม่ชินกับภูมิประเทศครับแล้วก็ไม่ได้เข้าใจกับวัฒนธรรมของเวียดนามเลยแม้แต่น้อยทหารสหรัฐอเมริกาส่วนใหญ่นะครับที่มาร่วมรบเนี่ยก็กลับเป็นแค่พลเมืองที่เกณฑ์มารบเท่านั้นครับไม่คุ้นเคยกับการรบในป่าแล้วก็รวมถึงยังก่อให้เกิดสภาพปัญหาทางจิตใจที่สูงขึ้นเรื่อยๆ ถึงจะมีชัยชนะนะครับทางทหารเป็นระยะระยะครับแต่เวียดกงครับก็ยังคงเคลื่อนไหวและหลบหนีได้อยู่เสมอเลยนอกจากนี้นะครับประชาชนชาวเวียดนามเองจำนวนมากเลยครับก็ไม่ได้สนับสนุนสหรัฐอเมริกาสักเท่าไหร่นะเพราะว่าเขาเชื่อกันว่าสหรัฐเองเนี่ยทำให้ประชากรบริสุทธิ์เนี่ยต้องโดนลูกหลงไปด้วยเหตุผลที่ว่าอเมริกาครับไม่สามารถระบุได้ว่าใครคือเวียดกงตัวจริงก็เลยเลือกที่จะจัดการเนี่ยแบบสุ่มๆไปเลยหรือแม้แต่ในสหรัฐอเมริกาเองนะครับก็เริ่มมีเสียงคัดค้านสงครามเนี่ยอย่างรุนแรงเลยครับไม่ว่าจะกลุ่มวัยรุ่นผู้หญิงปัญญาชนนะครับก็ล้วนมีนโยบายต่อต้านสงครามครับประกอบกับทหารอเมริกันนะครับเริ่มสิ้นศรัทธาในสงครามครั้งนี้ครับส่งผลต่อขวัญกำลังใจของกองทัพเนี่ยเป็นอย่างมากเลยหรือจะเรียกได้ว่า ต่อให้ชนะในสนามรบครับ แต่พวกเขาครับกลับต้องมาแพ้ในสนามของจิตใจก็เป็นได้ ต้องบอกเลยครับ สงครามเวียดนามเนี่ยคือสงครามแรกที่มีนักข่าวติดแนวหน้าแบบไม่มีการเซ็นเซอร์จากทางรัฐเลยนะครับ พูดง่ายๆก็คือนักข่าวเนี่ยสามารถลงไปทำข่าวได้จริงที่เวียดนามครับ ผู้สื่อข่าวเนี่ยสามารถเข้าถึงสนามรบได้จริง สัมภาษณ์ทหาร ถ่ายภาพ และส่งข่าวออกไปครับทำให้สื่อครับได้เริ่มนำเสนอความโหดร้ายของสงครามที่ไม่ผ่านการแต่งเติมเหมือนสงครามโลกครั้งก่อนๆ มันก็จะมีภาพหลายภาพนะครับที่มาจากเหตุการณ์จริง ถ้าหลาย ๆ ท่านนะครับได้มีโอกาสเห็นครับ มันก็จะรู้สึกได้ว่ามันไม่ใช่ภาพที่สวยงามเลยนะครับ ในทางกลับกันครับ มันทำให้เราเนี่ยได้เห็นถึงความโหดร้ายของสงคราม ว่ามันมีความน่ากลัวมากแค่ไหน ในกลุ่มนักศึกษาปัญญาชน นักดนตรี หรือแม้แต่ทหารผ่านศึกในอเมริกาเองนะครับ ก็ได้ร่วมกันต่อต้านการเข้าร่วมสงครามในครั้งนี้ครับ มีการประท้วงหน้าทำเนียบขาวและรัฐสภาครับ มีการใช้เพลงครับ อย่างเช่น Give Peace to a Chance ของจอห์นเลนนอนเนี่ยกลายเป็นเพลงปลุกใจ กลุ่มต่อต้านสงครามที่โด่งดังนะครับ ก็คือกลุ่มเวียดนาม Veterans Against the Wars ครับ บางคนนะครับถึงขนาดเผาใบเรียกเกณฑ์ทหารครับ หรือแม้แต่หลบหนีการเกณฑ์ทหารเนี่ยไปอยู่ที่แคนาดากันเลยทีเดียวนะครับ สุดท้ายครับความนิยมของรัฐบาลประธานาธิบดีลินดอนจอห์นสันเนี่ยก็เริ่มตกต่ำลงครับ จนทำให้นักการเมืองรุ่นใหม่นะครับอย่างโรเบิร์ตเคนเนดี จอร์จแมคกเวิร์นนะครับเรียกร้องให้ถอนตัวออกจากเวียดนามครับ ความไม่ไว้วางใจของประชาชนครับยิ่งการันตีเข้าไปอีกครับว่าตอนนี้พวกเขาไม่เชื่อในรัฐบาลอีกต่อไป จนในที่สุดครับประธานาธิบดีริชาร์ดนิกสันครับต้องประกาศภาวะที่เรียกว่า Vietnamization คือการส่งภาระการรบทั้งหมดครับคืนให้กับเวียดนามใต้อย่างสมบูรณ์ เพื่อให้สหรัฐอเมริกาเองครับสามารถถอนตัวออกจากสงครามในครั้งนี้ได้อย่างไม่ต้องเสียหน้าใด ๆ จะเห็นได้ว่าสงครามเวียดนามนะครับจริงๆแล้วเนี่ยกินเวลาทั้งหมดเนี่ยรวม สิบเก้า ปีเลยทีเดียวครับตั้งแต่ช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า จนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า แต่สหรัฐอเมริกาครับก็ได้เข้าร่วมสงครามอย่างเต็มรูปแบบเนี่ยในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า จนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม หรือประมาณ แปด ปีครับก่อนที่จะร่วมรบนะครับสหรัฐอเมริกาเนี่ยเชื่อว่าตัวเองเนี่ยจะสามารถควบคุมสถานการณ์นี้ได้ภายในระยะเวลาเพียงไม่กี่ปีเท่านั้นแต่มันกลับกลายเป็นสงครามที่ยืดเยื้อที่สุดในประวัติศาสตร์ของอเมริกาเลยครับ การใช้กำลังทหารเนี่ยสูงสุดในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ครับ กว่า ห้าแสนสี่หมื่น คน สหรัฐนะครับทุ่มเงินไปมากกว่า หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือถ้าหากคิดตามอัตราเงินเฟ้อในปัจจุบันนะครับ ก็ถือได้ว่าเกิน หนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์ไปอีกครับ สูญเสียทั้งเครื่องบินครับ ยานเกราะยุทโธปกรณ์มหาศาล ทหารอเมริกันนะครับเสียชีวิตรวมกว่าประมาณ ห้าหมื่นแปดพันสองร้อยยี่สิบ นายครับ ทหารเวียดนามเหนือและใต้เนี่ยเสียชีวิตมากกว่าหลายแสนคน พลเรือนเวียดนามนะครับบาดเจ็บและเสียชีวิตราว สอง ล้านคนครับ อีกทั้งยังมีการสูญเสียที่เกิดจากการใช้สารเคมีอย่างพวกฝนเหลืองครับ แล้วก็ยังส่งผลต่อมาในประชาชนที่เป็นรุ่นลูกและรุ่นหลานอีกด้วยครับเมื่อทหารสหรัฐอเมริกาจำนวนมากนะครับกลับไปสู่บ้านครับ พวกเขาก็ต้องกลับไปพร้อมกับภาวะที่เรียกว่า พี ที เอส ดี หรือ Post Traumatic Stress Disorder นะครับ นั่นก็คือภาวะความเครียดครับที่เกิดจากการต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่รุนแรง หลายคนนะครับเลือกที่จะใช้สารเสพติดครับเพื่อหนีจากความเครียด สิ่งเหล่านี้ครับมันได้สะท้อนผ่านบทเพลง หนัง และวรรณกรรมในยุคนั้น ให้เราได้เห็นอย่างชัดเจนเลยครับ มันไม่ใช่ความภาคภูมิใจนะครับที่ได้ไปรบเพื่อชาติ แต่มันคือความสิ้นหวังและความหวาดกลัวครับขณะเดียวกันนะครับสหรัฐอเมริกาเองก็ถูกนานาชาติมองครับว่าเป็นการรุกรานประเทศเล็กๆ แล้วก็สังหารพลเรือนที่บริสุทธิ์โดยไม่จำเป็น ภาพข่าวสงครามที่โหดร้ายนะครับก็สร้างกระแสต่อต้านไปทั่วโลกเลยครับ คนอเมริกันเองนะครับก็เริ่มตั้งคำถามว่าเราทำอะไรที่เวียดนาม หรือเราส่งลูกหลานของเราเข้าไปที่นั่นทำไม เมื่อเข้าสู่ปลายสงครามนะครับ จีนครับก็ได้เริ่มให้ความช่วยเหลือกับทางเวียดนามเหนือ โดยส่งทั้งอาวุธ อาหารและครูฝึกทหารเนี่ยเข้าไปช่วยรบ โซเวียตเองครับก็ได้มีการส่งระบบป้องกันทางอากาศ เช่นขีปนาวุธและเรดาร์ มันทำให้ทางเวียดนามเหนือนะครับเริ่มมีศักยภาพมากขึ้นในการต่อต้านทางอากาศและการป้องกันเมืองใหญ่ ส่งผลให้สหรัฐอเมริกาครับก็เริ่มเสียความได้เปรียบทางเทคโนโลยีไป โดยเฉพาะในเรื่องของเครื่องบินรบครับ จนกระทั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ครับสหรัฐอเมริกาเริ่มถอนทหารอย่างเป็นทางการ หลังลงนามในข้อตกลงปารีส และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ครับกองทัพเวียดนามเหนือก็สามารถบุกยึดกรุงไซ่ง่อน หรือโฮจิมินห์ซิตี้เนี่ยได้เป็นผลสำเร็จ เวียดนามครับจึงสามารถรวมประเทศภายใต้ระบบการปกครองแบบคอมมิวนิสต์ได้เป็นผลสำเร็จครับ วันที่ สามสิบ เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ครับ กองทัพเวียดนามเหนือได้บุกเข้าตีเมืองไซ่ง่อนครับ ธงแดงดาวทองได้โบกสะบัดครับ แทนที่ธงของสหรัฐอเมริกาที่ถูกลดลง อเมริกาจากไปทิ้งไว้เพียงคำถามที่ว่า สงครามนี้มันควรเกิดขึ้นหรือไม่ เวียดนามอาจจะไม่ได้ชนะด้วยกำลัง แต่พวกเขาชนะด้วยความเข้าใจภูมิประเทศ เข้าใจคนและเวลา สงครามเวียดนามครับจึงไม่ใช่บทเรียนของมหาอำนาจ แต่คือชัยชนะของผู้ที่ถูกมองว่าต่ำต้อย และเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้นั่นเอง เอาเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับเรื่องราวที่นำมาฝากกันในวันนี้ หวังว่าทุกท่านนะครับคงจะได้เห็นถึงความโหดร้ายของสงครามที่มันเกิดขึ้นนะครับ และอย่างที่บอกนะครับ บางครั้งสงครามที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันอาจจะเป็นความขัดแย้งของแค่อุดมการณ์ของคนสองกลุ่มเท่านั้นครับ แต่มันกลับกลายเป็นเรื่องใหญ่ที่ทำให้ประชาชนตาดำๆเนี่ยจะต้องได้รับความสูญเสียหรือได้รับความทุกข์ยากเนี่ยร่วมกันไปด้วยสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ และนี่คือ The D Podcast เรื่องราวดีๆ ที่อยากจะเล่า